同学们好 สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับเหล่าชื่อนัทเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภาษาจีน ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วนะครับ วันนี้เราซื้อมีคำศัพท์ใหม่นะครับ มานำเสนอ นั่นก็คือคำศัพท์ในหมวดของผลไม้นะครับ ผลไม้ภาษาจีนพูดว่าสุยกัว สุยกัว นะครับ แปลว่าผลไม้ มาดูที่คำแรกกันเลยนะครับ กล้วย มีใครชอบทานบ้าง กล้วยภาษาจีนนะครับ พูดว่า เซียงเจียว เซียงเจียว พูดตามเราซื่อนะครับ เซียงเจียว เซียงเจียว แปลว่ากล้วยนะครับ มาดูที่คำต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลไม้โปรดของใครหลายๆคนแน่เลยนะครับ นั่นก็คือ ทุเรียนนั่นเอง ภาษาจีนพูดว่า หลิวเหลียน หลิวเหลียน พูดตามเราซื้อนะครับ หลิวเหลียน แปลว่าทุเรียน คำต่อไปครับ มะม่วงนะครับ ภาษาจีนพูดว่า หมางกัว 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 แปลว่ามะม่วงนะครับ คำต่อไปครับ นี่ ใครชอบทานส้มตำกันบ้าง นี่ นี่คือรูปของมะละกอนะครับ ภาษาจีนพูดว่า มู่กัว มู่กัว พูดตามเหล่าซื่อนะครับ มู่กัว แปลว่ามะละกอ อ่าคำต่อไปนะครับ อันนี้มีใครชอบบ้างเอ่ย ถ้าได้ทานตอนเย็นๆนี่ อร่อยมากเลยนะครับ นั่นก็คือแตงโมนั่นเอง แตงโมภาษาจีนพูดว่า ชีกัว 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 แปลว่าแตงโมนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยคที่มักจะใช้กันบ่อยๆนะครับ ตรงนี้เราซื้อนำเสนอคำกริยาสองคำนะครับ สีแดง คำแรกคำนี้นะครับ อ่านว่าชื่อนะครับ แปลว่า กิน ชื่อแปลว่ากินนะครับ คำต่อไปสีฟ้าตัวนี้นะครับ อ่านว่าฉีฮวน ฉีฮวน แปลว่าชอบนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคแรกกันนะครับ อ่านว่า我吃芒果นะครับ我吃芒果แปลนะครับ我ก็แปลว่าฉัน吃แปลว่ากินใช่ไหมครับและ芒果แปลว่า มะม่วงนั่นเอง我吃芒果แปลว่าฉันกินมะม่วงนะครับประโยคที่สองครับ我喜欢西瓜อ่า ประโยคที่สองเปลี่ยนคำกริยาเป็นคำว่า喜欢แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลตรงตัวครับว่า ฉัน ชอบ แตงโมนั่นเอง มาดูประโยคที่สามกันนะครับถ้าเราเอาสองคำนี้นะครับ สองคำนี้ 吃กับ喜欢มารวมกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ我แปลว่าฉันใช่ไหมครับ喜欢แปลว่าชอบใช่ไหมครับ吃แปลว่า กินใช่ไหมครับและหลิวเหลียนแปลว่า ทุเรียนนะครับ喜欢吃นะครับก็แปลว่า ชอบกินนะครับ หลิวเหลียนทุเรียน我喜欢吃榴莲ก็แปลว่าฉันชอบกินทุเรียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับภาษาจีน นักเรียนอย่าลืมนะครับทบทวนและฝึกพูดแล้วก็ฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ谢谢大家同学们再见。